แต่หลายหมู่บ้านถ้าผู้นำแถวสองอะ ผู้นำแถวสอง ผมใช้คำนี้เข้าใจไหมเนี่ย คือผู้นำที่ยังไม่เป็นทางการนะฮะ นะแต่มีคนนับถือน้ำหน้าถือตาอยู่มีคนรักอยู่ ถ้าผู้นำแถวสองไม่เข้าใจผู้นำแถวแรก พอผู้นำแถวแรกผิดพลาดนิดหน่อยหรือไม่ผิดก็ตามผู้นำแถวสองก็จะหาทางอะไรเนี่ยนะ เข้าใจไหม เพราะผม
ก็คือว่าวันนี้ที่ว่าเรามาอบรมผู้นำชุมชนมัสยิดละ4คนใช่ไหมถามว่าเราได้อะไรมั่งก็คือส่วนหนึ่งก็คือเราได้หลักสูตรของผู้นำการที่ว่าเราจะมาเป็นผู้นำขั้นตอนแรกก็คือเราต้องเป็นคนจิตอาสา อาสาที่ว่าจะต้องการที่ว่าจะพัฒนาแล้วก็ยกระดับคนในชุมชนของเรา ให้เข้าสู่หรือว่าทิศทางที่ดีเกิดการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอนแต่ก่อนที่ว่าเราจะไปพัฒนาชุมชนขั้นตอนแรกเราก็ต้องเรียนรู้บทบาทที่ว่า เรื่องแต่ละเรื่องที่ว่าเราจะกลับไปพัฒนาก่อน
<coughs> วันนี้กับผมเองก็ได้มา เรียนรู้ ของ โรงเรียนผู้นำชุมชน ของ ที่กรมน.ภาค 4ได้จัดขึ้นณแห่งนี้ วันนี้ผมก็ เริ่มใจนะฮะที่ได้ความรู้ จาก วิทยากรที่ อบรมเกี่ยวกับ หลักสูตร โรงเรียนผู้นำชุมชน ใช่ไหมฮะของ แต่ละพื้นที่ที่มาณวันนี้เนี่ย ก็ซึ่งกับผมเองก็ได้ ความคิดสมมุติว่าที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียน ผู้นำชุมชนเนี่ยที่ผ่านมาก็ ไม่มี การที่ว่าที่ผ่านมานี่ก็ไม่มีสโลแกนของอย่างเงี้ยไม่มีหน่วยงานที่ว่าจัด โรงเรียนผู้นำชุมชนเกิดมาแต่ณปัจจุบันณวันนี้ ทางกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าพูดถึงนะฮะก็ได้มีโรงเรียนผู้นำชุมชนขึ้นมานี่ก็มันหนึ่งมันดีไปอย่างหนึ่ง คือผู้นำทุกองค์กรในตำบลหมู่บ้านเราเนี่ย ถ้าสมมุติว่า อาสาเข้ามาเป็นผู้นำแล้ว แต่ว่าไม่มีการเรียนรู้ในหลักสูตรของผู้นำเนี่ย มันดูกระไรอยู่ใช่ไหมฮะถ้าสมมุติว่ามีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นผมก็อยากจะ สารให้ต่อเนื่องตลอดไปนะไม่ใช่ว่าเฉพาะจบวันนี้ก็จบไม่ใช่อย่างนั้นนะอยากจะให้มีอย่างน้อยเดือนละครั้ง ก็เรียกมาปรึกษาหารือพูดคุยกัน ในโรงเรียนชุมชนณแห่งนี้